ถ้าลูกสุกนี้ หวานมากทีเดียวนะครับท่านผู้ชม นะครับ เนื้อนี่ฉ่ำมากนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ ผมก็จะพาท่านผู้ชม มาชิมต้น อินทผลัม ต้นเพาะเมล็ดเป็นต้นสุดท้ายของสวนนะครับ คือสำหรับพันธุ์ที่ ปลูกจากเพาะเมล็ดนะครับท่านผู้ชม ที่มี ผิวลูกแตกตั้งแต่สามเดือนหลังจากที่ ผสมเกสรนะครับท่านผู้ชม สำหรับต้นนี้นะครับท่านผู้ชมในปีนี้ก็ออกไป ทั้งหมด ห้าจันนะครับ ก็ขายหมดแล้วนะครับก็เหลือแค่ จันเดียวนะครับท่านผู้ชม จันนี้นะครับผสมเกสรวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ หกห้านะครับท่านผู้ชม นะครับครบ อายุหนึ่งร้อยแปดสิบวันพอดีนะครับท่านผู้ชม นะครับสำหรับลูก อินทผลัมจันนี้ที่แตกตั้งแต่ สามเดือนหลังจากที่ผสมเกสรนะครับ ลูกก็ไม่ได้เน่าร่วงเลยนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ รอบๆต้นครับท่านผู้ชม ถ้าเป็น สายพันธุ์อื่นๆนะครับท่านผู้ชม ที่ผมเคยพบมานะครับ ถ้าลูกแตกลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ครับ ก็จะเน่านะครับแล้วก็ร่วงนะครับ อันนี้ มันเป็นลูกสุกนะครับท่านผู้ชม ลูกสุกแต่ไม่เน่านะครับ ลูกสุกของ พันธุ์เพาะเมล็ดต้นนี้นะครับท่านผู้ชมก็ จะเป็นสีดำหรือว่าน้ำตาลเข้มนะครับ นะครับ จากนี้ก็มีตัวต่อด้วยนะครับ นะครับมีตัวต่อ มีหลายตัวทีเดียวนะครับ ตอนที่เปิดถุงออกใหม่ๆนะครับมี เป็นสิบสิบตัวนะครับท่านผู้ชม นี่มาไต่ตอม อาจจะมาดูด น้ำหวานจากลูกที่สุกนะครับท่านผู้ชมตัวต่อ นะครับตัวต่อชนิดนี้นะครับมีพิษร้ายแรงเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นะครับ ถ้าต่อยเด็กนี่ สี่ห้าตัวนี่ทำให้เสียชีวิตได้นะครับท่านผู้ชมเยอะนะครับ ตัวต่อนะครับก็ เริ่มมา เยอะแล้วนะครับคุณผู้ชม มีหลายตัวทีเดียวนะครับที่เห็นนี่ก็มี ห้าหกตัวนะครับ ซึ่งจะมาดูกินน้ำหวานนะครับจาก ผลอินทผลัมที่ เริ่มสุกเป็นบางลูกนะครับคุณผู้ชม ครับรังต่อน่าจะอยู่ไม่ไกลจาก จากที่นี่ไปเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าตัวต่อนี้ น่าจะออกหากินในช่วงเช้าๆนะครับหรือว่าออกหากินในช่วงกลางวันนะครับ กลางคืนก็จะกลับ รังนะครับคุณผู้ชม ตัวต่อนะครับ ถ้า ออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ไม่รบกวน ถ้าเราไม่ไปรบกวนที่รังนะครับ มันก็จะไม่ทำร้ายเราไม่ต่อยเราครับท่านผู้ชม ครับ เหล็กในของต่อนี้ จะอยู่ที่ก้นของต่อนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ครับเหล็กในของต่อนะครับ จะอยู่ที่ก้นของต่อนะครับดูนิ้วผมชี้นี่ครับดูที่ก้นของต่อนะครับท่านผู้ชม ครับ นี่นะครับ ถือว่าต่อก็มีพิษร้ายแรงทีเดียวนะครับท่านผู้ชม นะครับเหล็กใน ครับจะอยู่ที่ก้น ของ ต่อนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมาชิมดูนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับสำหรับ อายุหนึ่งร้อยแปดสิบวันของ อินทผลัมเพาะเมล็ดต้นนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ลูกใหญ่ทีเดียวนะครับท่านผู้ชมใหญ่กว่านิ้วหัวในมือผมนะครับ ก็ประมาณสองเท่านะครับท่านผู้ชม ครับรสชาติ อายุหนึ่งร้อยแปดสิบวันหลังจากที่ผสมเกสรนะครับก็ยัง ติดฝาดเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมก็ติดฝาดน้อยลง กว่า เมื่อช่วงหนึ่งร้อยห้าสิบวันหลังจากที่ผสมเกสรนะครับ แต่ว่ารสชาติหวานจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม ปกติแล้วนะครับมี ลูกแตกนะครับลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ ลูกก็จะเน่านะครับก็ร่วงไปนะครับแต่ว่าต้นนี้ก็แปลกดีนะครับ ไม่เน่าไม่ร่วงนะครับท่านผู้ชม จนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันนี้นะครับ ก็น้อยนักนะครับ ที่อายุ ครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้วไม่เน่าไม่ร่วงนะครับ สำหรับลูกที่ ผิวแตกลักษณะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม สำหรับต้นเพาะเมล็ดนะครับก็เหลืออยู่จันเดียวนะครับ จันสุดท้ายของสวนด้วยนะครับ สำหรับพันธุ์ ที่ปลูกจากเพาะเมล็ดนะครับท่านผู้ชมเป็น ต้นสุดท้ายแล้วก็จันสุดท้ายของสวนนะครับ ก็มาชิม ลูกที่สุก ประมาณ สองในสามของผลนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชม ถ้าลูกสุกนี้ หวานมากทีเดียวนะครับท่านผู้ชม นะครับ เนื้อนี่ฉ่ำมากนะครับสำหรับลูกสุกของ พันธุ์เพาะเมล็ดต้นนี้นะครับท่านผู้ชม ครับ เนื้อจะเป็นสีน้ำตาลนะครับลูกสุก ครับท่านผู้ชม ดูเนื้อนะครับฉ่ำทีเดียวนะครับท่านผู้ชม หวานมากไม่มีติดฝาดแล้วนะครับสำหรับลูกสุกของ ต้นนี้นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชม ก็ยังมีตัวต่อนะครับยังบินมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ใน คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ